เอาเป็นว่าเราลองเปลี่ยนตัวดูก่อนบอนนี่ บอนนี่นี่ง่ายขึ้นหรือเปล่าวะ ไม่รู้สิ ไม่รู้ คือเฟรดดี้เนี่ย มันจะเดินตามแสงใช่ไหม แต่ละตัวทักมาอีกแล้วพระเจ้า โอเค เราปิดเสียงเฟซเรียบร้อย ไม่มีอะไรมาขัดเราได้ <laughs> ยกเว้นมี4ตัวหาเนี่ย โอเค เราตัว บอนนี่นี่ บอนนี่โอเคบอนนี่จะเป็นยังไงวะ ลอง กูเกลียดตามันจังเลย โอ้ย basement ห้องใต้ดินว่ะ ชิปเป่งละ แม่งแต่ละห้องไม่เหมือนกันอีก เอ้ยแต่ละตัวแม่งไม่เหมือนกันอีก โอ้ shit what the fucking อ้าว เฮ้ย แล้วทำไมเราต้องคลิกขวาแล้วเพื่อที่จะหันนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมกูหันเองไม่ได้ต้องคลิกขวาเพื่อที่จะหัน โบนี่นี่จุดอ่อนจะเป็นอะไรวะ เฮ้ย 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 มันวิ่งมาอย่างไวเลย มันวิ่งมาอย่างไวเลย เดี๋ยว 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 วิ่ง กูวิ่ง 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 กูวิ่งไม่หยุด กูวิ่งไม่หยุด แล้วจังหวะนี้แม่งวิ่งมาอย่างไว เฮ้ย เสียงมันไวไปหรือเปล่า เสียงมันไวไปหรือเปล่า โอ้ baby แสง แสง แสงอาจจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ หรือเปล่า หรือเปล่า มึงดูมันวิ่งมาดิ พระเจ้า อย่าไปมองหน้ามัน อย่า เป็นไปได้ว่าห้ามสบตานะครับ อีสัตว์เอ้ย ไม่น่าเลย พระเจ้า อย่าหันไปมองเชียว อย่าหันไปมองเชียว แล้วคือทำไมกูต้องคลิกขวาเพื่อที่จะหันด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจ คือคลิกขวาค้างเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> คือต้องคลิกขวาค้างเพื่อที่จะหัน มันเป็น พระเจ้า มันมาแล้ว มันมาแล้ว เราหยุดวิ่งไม่ได้ มันโอ้มันวิ่งมาอย่างไวเลย มึงหยุดเถอะ มึงหยุด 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 กูหันหลัง กูหันหลัง จะมีอะไรไหมที่หยุด เขาได้ จังหวะนี้ไม่มีอะไรหยุดเขาได้นะฮะ โอ้ย โอเค กูได้ยินเสียงอีกแล้ว กูได้ยินเสียงอีกแล้ว โอ้ย ถ้าเรา ส่องไฟฉายแม่งเลย ส่องไฟฉายสู้ เอาเด็มา มาสู้ มาสู้กัน มา มา ลองหน่อย ขอลองหน่อย อยากให้เธอรู้ อยากให้เธอลอง แม่งวิ่งเข้าใส่เลย มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย วิ่งตาม วิ่งตามอย่างไว วิ่งตามอย่างไวเลยนี่ อุ้ย อุ้ย ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย สติกเกอร์ โอ้โห ไม่ใช่สติกเกอร์ เขาเรียกว่าอะไรนะ โปสเตอร์ โปสเตอร์ โอ้โห อย่างเท่ เป็นไงล่ะ นี่ เท่ เท่ เดี๋ยว กูจะเท่เกินไปหรือเปล่า พระเจ้า พอเลยโบนี่พอเลยมึงแม่งขี้โกง แม่ง โอเคชิชา ตัวละครน่าจะโง่ๆหน่อยน่าจะง่ายนะเนี่ยชีชาใช่ป่าวะอ่านว่าชีชาซีซ่าซีซ่าสลัด ซีชาforest อุ้ยป่าเลยเหรอ ไอชิบหาย ความมืดเป็นของปีศาจ กูว่าพวกนี้แหละปีศาจ โอ้โหแล้วดูมันให้เวลามาดิ โคตรเยอะอะ อุ้ยต้นไม้ เหลืองๆนั่นใช่ สิ่งที่เราคิดหรือเปล่าฮะ9 objective เลยเหรอ โอ้ แล้วนี่มันให้บรรยากาศเหมือน Slender นั่นอะไร แสงนั่นใช่อ๋อตกใจนึกว่าตุ๊กตา ได้ โอเค จุดอ่อนเจ้า พระเจ้า พระเจ้าเมื่อกี้อะไรเหรอ เมื่อกี้อะไรเหรอแสงโอ้ไม่มีให้เก็บด้วยเมื่อกี้อะไรเหรอเราไม่รับรู้อะไร อะไรวะเมื่อกี้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เอานะคือตัวนี้เราห้ามมองหน้ามันหรือเปล่าวะคือมันต้องมีสักตัวแหละวะที่ต้องแบบแพ้แสงอะใช่ไหม อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยจ้องมองจ้องมองไว้อยู่ เดี๋ยว เอา เฮ้ยแสงนั่นอะไรวะ อะไรวะ นี่มึงหลอกกูแสงแม่งสะท้อนอีบ้า อุ้ยกระดาษกระดาษกูอารมณ์เหมือน Slender Man มากอะมึงวาดอะไรของมึงเนี่ย โหอารมณ์นี่ ไม่ให้อารมณ์ศิลปินเลย กูอยู่ริมๆแล้วกัน เผื่อจะปีนข้ามรั้วออกไป ปีนได้ปะวะไม่ได้ แม่ กูปีนต้นไม้แทนได้ไหม ปีนต้นไม้ โอ้ข้างหน้านี่ แล้วกูมาทำอะไรในป่าคนเดียววะ ไม่เข้าใจ อะไรที่เธอต้องการรอยยิ้ม เฮ้ย ทำไมหน้ามันสั่นๆวะ มันไร้เหตุผลมาก กูห้ามมองมันเลยใช่หรือไม่หรืออะไร พระเจ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันอุ๊ยเอากดไม่ได้อะทำไมกดไม่ได้ เออได้แล้ว คือแม่งพุ่งมาหาเลยพระเจ้า พุ่งมาแบบไร้เหตุผลกูอยากพุ่งกูก็พุ่ง พุ่งแม่งเลย โอ้ยตายห่าละ ปึ๊บเอ้ยเฮ้ยแสงมาแล้ว นี่คือมันตอบสนองต่อสิ่งอะไรของมันวะ ทำไมมันเดาใจยากวะเฟดดี้นี่ง่ายสุดละมั้งเนี่ย เฮ้ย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  โอเค ถ้าเจอครั้งนี้นะกูจะสาดไฟฉายแม่งเลยสาดไฟฉายแม่ง กูจะสาดไฟฉายแม่ง สาดไฟฉายแม่ง สาดไฟฉาย ไหนวะเมื่อกี้ มันต้องมีไม่ใช่เหรอกระดาษแถวเนี้ย หมดก็หมดวะ อย่าให้เจอนะมึงอย่าให้เจอ อย่าให้เจอ สาดส่องอุ้ยเดินติดเดินติดขอโทษ เอาเดินไม่ได้โอ้โหหินแค่นี้ บ้าหรือ อย่าให้เจออย่าให้เจอสาดส่อง กูจะสาดส่อง หรือมันตอบสนองต่อแสงวะ กูอยู่ตรงแสงอยู่เนี่ย สั่นๆวะ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยจ้องมองอยู่ แอกูมองทำไมวะ เมื่อกี้มันหยุดชั่วคราว มันหยุดไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมัน อ๋อคือเราต้องอยู่นิ่งๆเหรอ ลองดูลองดู เมื่อกี้เราอยู่นิ่งแล้วมันหยุดปะ โอเคโอเคโอเคได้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 จะลองอยู่นิ่งๆนะจ๊ะ จะลองอยู่นิ่งนะ กดสิกดเอากระดาษสิเอากระดาษ เออ โอ้ยไปหาแสงก่อนไหม ไปหาแสงก่อนไหม เดี๋ยวนะ ไปหาแสงก่อน แม่ แม่ช่วยดูด้วย เจอนี่ต้องหยุดอยู่นิ่งใช่ไหม โอเคได้ ได้ เจอหนูจะหยุดอยู่นิ่งๆนะจ๊ะ โอเค เรามาอยู่ตรงแสงเพื่อที่จะมองเห็นอะไรได้ง่ายๆแต่แสงมันไม่ได้ช่วยสักเท่าไหร่เลยมันสั่นๆวะเนี่ยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ มัน นี่กูอยู่นิ่งนะกูอยู่นิ่ง Holy shit you motherfucker fucking asshole shisha fuck you fucking shit กูเล่น Foxy ดีกว่า แต่ Foxy นี่ Foxy นี่ตัววิ่งเลยเปล่าวะ นี่กูทำยังไงวะเนี่ยเอามา ตัวสุดท้ายเว้ยอย่างน้อย อะไรอีกวะเนี่ย แอด อะไรวะอ่านไม่ออกแอตติก เฮ้ย โอเค พระเจ้าช่วยเกิดมากูก็ หนักเลยมึง หนักเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ บ้าเอ้ย โอเคคือเกิดมาเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนู้นใช่ไหมโอเคเราไปละ อุ้ย มันเดินตามอ่ะ มันเดินตาม มันเดินนี่ส่องไฟฉายนี่อย่าบ้าหยอไอ้เหี้ยมันมี protection ป้องกันแสงไฟ แม่งมีการใส่แว่นกันแดดด้วย อีบ้าเอ้ย นี่แน่อาจารย์ กูจะรู้ได้ไงว่าตอนไหนมึงไม่มี protection เนี่ย อุ้ยนี่กูเกิดตรงไหนเนี่ย นี่แน่โอ้จ้า ตอนมันพุ่งเข้าใส่หรือเปล่าวะ ตอนมันพุ่งเข้าใส่นี่ไง ไปละกูไปละจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วอุ้ยทางตันว่ะ ไอชิปเป๋งไอ้ยา โอเคอย่างน้อยกูเอาเฟรดดี้ ตัวเดียว ให้มันผ่านก่อนก็ได้วะ คือเฟรดดี้นี่ง่ายสุดละ คือการที่แบบว่าถ้าเราไม่ส่องแสงนะเว้ยมันก็ไม่ตามมาหาเรา โอเค สักตัวเหอะ complete สักตัวจริงๆ กูอยากกลับบ้าน โอเคจ้า มาถึงแล้วก็ หาก่อนเลย ไวๆไวๆมันห้าวจะถีบนะเว้ย มันเยอะมากเพื่อน มันเยอะมันเยอะเยอะ อุ้ยได้ยินเสียงนั่นไหม ได้ยินเสียงนั่นไหม มันมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย จะเอาไงวะเนี่ย5อย่างมันไม่อยู่ตรงนี้หมดเลยอะโอ้ ไหนดีวะเนี่ยไหนวะตรงนี้ไงนี่ไงนี่ไงเครื่องนี้หนึ่งแล้ว หนังสือหรือเปล่าไม่ใช่ โอ้ยตายแล้ว10 วิ แม่งไม่ได้แล้ว หมดแล้วหมดแล้วสิ่งที่จะชนะมึงหมดแล้ว ชิต คือต้องจำทางเหรอ พระเจ้า ผมไม่มีทางเอาชนะมันได้เลยแม้แต่นิดเดียวณจุดนี้อุ้ยอ้าวได้เฉยเลยเว้ย อะไรของกูวะเนี่ยอุ้ย What the fuck แม่งกูตกใจ เก็บหมวกโอเค3อันแล้วนะรู้สึกโอเคเราลองเก็บให้ครบ5ดูฮะ ถ้าเก็บครบ5แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อุ้ย ไม่ใช่ตกใจ มันเป็นแสงเขาเรียกว่าอะไรนะ แสงอุ้ย มันเป็นแสงโคมไฟเมื่อกี้นะ ไม่ต้องกลัวไป ถ้าเจอแสงซีนอนเมื่อไหร่ นะ เดี๋ยวนะนั่นแสงซีนอนใช่ไหม ไม่เอานะ พระเจ้ามันมาแล้วมันมาแล้ว มันวิ่งตามมาติดติดเย้ยวิ่งตามมาติดติด เปิดไฟฉายแห่ ไหนไม่รู้หรอกใช่ไหม ว่า ไม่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  ไม่ไม่มันมาแล้วมันมาติดติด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  ไม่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  ไม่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 โอ้ไม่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  โปสเตอร์โอ้โหมันตามมาติดติดเลยเว้ย มึงละทิ้งความพยายามบ้างได้ไหมเนี่ยกูกลัวนะเนี่ยกูกลัวมาก กูมากถึงมากที่สุด โอ้ย โอ้ยหลุดแล้วเว้ยหลุดพ้นแล้วเว้ย สุดยอด นึกว่าจะตายซะแล้วเฮ้ยกูเริ่มรู้สึก ไม่ใช่แล้ว ฉันต้องทำอย่างไร ต่อจากนี้มาแล้ว วิ่งอย่างไวเลยนี่เว้ยติดติดติดวิ่งติดวิ่งติดวิ่งติด อุ้ย ไม่ไม่ไม่เราไม่อยู่ตรงนี้เราไม่ไม่ไม่ เมื่อกี้เสียงอะไร ไม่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  ไม่ เมื่อกี้แสง มันอยู่หน้าห้อง โอ้มันเดินไปละ โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาอย่างไวเลย พอเลยกูพอแล้วกู พอ สัตว์เอ้ย นี่มันยังจะหลอกกูอีกเหรอเนี่ย กูไม่เล่นแล้ว พระเจ้า มันจะยากไปไหนวะเฮ้ย